สวัสดียามเที่ยงเปี้ยงๆค่ะทุกคน ตอนนี้ แดดจัดมาก เราอยู่ที่นาบ้านกอกค่ะ คาดว่า น่าจะเกรียมค่ะวันนี้ คนที่อยู่ด้านหลังเราเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
เพิ่งมาเหมือนกันครับ
สถานการณ์ ร้อนมากนะคะวันนี้เรามาทำอะไรในความร้อนนะคะ เรามาดำนา โอ้โหเรียกได้ว่า ท้าแดดกันเลยนะคะในงานนี้
งานหนักไม่เคยฆ่าคน
งานหนักไม่เคยฆ่าคน
จะฆ่าคนนะครับ
พี่เจษฎาบอกแต่ว่าความแดดแล้วก็ความร้อนนี่แหละ เอาเป็นว่าแดดแบบนี้เด็กๆเขาจะได้เรียนรู้อะไร แล้วก็วันนี้กิจกรรมดำนาจะเป็นอย่างไรจะน่ารักสนุกสนานมากแค่ไหน ไปร่วมเรียนรู้กับเราในรายการที่นี่ Sisa Asoke ได้ในตอน ทำนาที่นาบ้านกอกนะคะไปค่ะไปดูเด็กๆกันก่อนเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเด็กๆนะคะ นี่ พื้นนาไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ ลูกชาวนาเราได้ปัก ดำนาเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีระดับพี่ปวสนะคะ คอยไถนาให้เด็กๆบางคนยังดำไม่เป็นเลยค่ะ แต่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะแดดเปรี้ยงๆแต่มีฟ้าร้องอ้าว อย่างไรก็มาเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ จีจ้าคุณจะทำอะไร ดำกี่งานนะวันนี้
เมื่อวานก็ดาววันนี้ก็ดาว
หรอ เยี่ยมมาก
ปลามาให้เนื้อปลามีก้าวยังไม่ตกคนใหม่
เพชร เธอต้องพูดอะไรสักอย่างไอ้อะ
อะไรสักอย่าง
พูดอะไรสักอย่างแล้ววันนี้เป็นยังไงคะ
วันนี้ก็
ยืนยืนให้ที่สวยนิดนึงค่ะเราจะได้เห็นหน้ากันเต็มๆนะคะ
วันนี้ก็สวยค่ะ
วันนี้สวยบรรยากาศเป็นยังไงที่นา
บรรยากาศแบบร้อนมาก
เออทำไมมันร้อนมากขนาดนี้อะเพชร
ตอนนั้นที่มาดำก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่สงสัยว่าฝนจะตกค่ะ
เนาะ
ก็เลยร้อน
โอ้โหแดดเกรียมเลยไหมใช้ครีมอะไรคะ
ใช้ครีม ขี้ควายค่ะ
ครีมขี้ควาย จริงเหรอเชื่อนะนี่
จริงค่ะ หน้าก็เลยแบบ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะได้ไปหามาใช้นะคะ
ใช่ค่ะ จะได้หน้าขาว
โอเค เป็นยังไงเป็นยังไงทีนี้กลุ่มไหนมาบ้างเพชร
ๆ มีกลุ่มสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มค่ะ
โอเคนาปีนี้ดำยากไหมอ่ะ
อืม ก็ยากนิดนึงค่ะ บางที่ก็ไม่ยากเพราะว่ามันแบบโคลนแบบ น้ำมันลึกใช่ค่ะน้ำมันลึก
อืมน้ำมันลึกใช่ไหม
ก็ต้นกล้าก็เล็กก็มองไม่ค่อยเห็นต้นกล้าพอดำลงไป
เออเออเออ โอเค ไปค่ะไปถามคนอื่นๆบ้างนะคะ น้องกิฟน้องกิฟวันนี้จ้อนสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะมาในรูปแบบลูกชาวนาเต็มตัวต้องไปสอบถามแล้วล่ะค่ะ จิ๊บเขากักตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามาจากไหนมาจากกทม
มาจากกรุงเทพ
อ้าวกักตัวกี่วัน
สิบสี่วันค่ะ
สิบสี่วันเลยเหรอเป็นยังไงช่วงกักตัว
เบื่อค่ะ ไม่มีอะไรทำ
เบื่อแล้ววันนี้ได้ลุยนาเป็นยังไง
ลุยมาสองวันแล้วค่ะ
ลุยนาสองวันไหวไหม
ก็ ตอนแรกก็ปวดขาค่ะ แต่ว่าวันที่สองก็เริ่มชินแล้วค่ะ
เป็นยังไงปีนี้ปรับตัวการการใช้ชีวิตการเป็นพี่มหก
มห้าค่ะ
โอ้มห้าแล้วเหรอขอโทษที
ก็ ต้องเป็นพี่ดูแลน้องขึ้นค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็สอนน้องดำนาหลายคนอยู่
เหรอสอนใครบ้าง
สอนน้องคุณค่ะ แล้วก็
เหรอ
น้องที่อยู่กลุ่มเดียวกันนี่แหละค่ะ
แต่ไม่เป็นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เหรอ ตายตายตายโอเค นี่คือจุ๊บจิ๊บนะคะ พี่มห้า นะคะที่บางทีก็ปีนี้ต้องก้าวขึ้นมาเป็น พี่ใหญ่เกือบที่สุดแล้วนะคะ เราแอบไปดูน้องป่ากันนะคะ นักร้องยังคารวาส วันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ไม่ได้ไปเรียนน้องป่าเขาชอบมากการทำกิจกรรมต่างๆนอกจากการร้องเพลงร่วมกับพี่ๆวงคารวาสแล้วน้องป่ายังจะมาเล่าให้เราฟังอีกนะคะว่าการทำนามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับป่า
ใช่ครับ
อ่ายืนนิดนึงครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายป่าต้นโพสิงห์คำอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ครับปีนี้เป็นพี่ใหญ่ในในป หกเลยเหรอคะ
ครับ
ในนกกระจาบเลยเหรอคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึก ดีครับ
อ่ารู้สึกดี
ที่จะได้ขึ้นมหนึ่ง
ที่จะขึ้นอยากขึ้นไหม
อย่า
ทำไมอยากขึ้นมหนึ่งครับ อยากไปหาใครพิเศษไหม
จะได้ จะได้แบบไม่ต้อง เรียนครับ
โอ้ยมหนึ่งไม่เรียนเหรอ
ไม่ต้องเรียนเยอะ ไม่ต้องเรียนเยอะครับ
เอ้าน้องป่าไม่ชอบเรียนเหรอลูก
จะได้ทำงานเยอะๆด้วยครับ เพราะว่านอก
ทำไมชอบทำงานเยอะ
งานก็ ทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงครับ
โอ้โหปีนี้แล้วทีนี้วันนี้มาทำนาเป็นยังไงบ้าง
ก็ทุกคนช่วยกันดีครับ
ทุกคนช่วยกันดี ป่าอยากเห็นสไตล์การดำนาของป่าช่วยสอนพี่พี่หน่อยครับ
นี่ครับ
อ้าว
จับต้นกล้าขึ้นมานะครับ ไม่ อันนี้มันเล็กเกินครับ
ค่ะ โอเคจับต้นกล้าขึ้นมา
แล้วก็ ปักครับ
ปักลงไปเลยนะคะไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายครับ
ไม่ตายไปดู
แต่ต้องปักให้เป็นแถว
ปักให้เป็นแถวอ้าวสามต้น สี่ต้นใช่ไหม อ้าวไปเลย
ปักตรงไป ครั้งละสองต้นก็ได้ครับ มันจะ ดีเพราะว่า
มันจะดี
ต้นเดียวมันเล็กเกินครับ
ต้นเดียวเล็กเกิน
น้อยเกิน
อ่าปักไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มาถอนกล้าเองเลยเหรอ
แล้วก็ ครับถอนกล้าก็จับเหมือนถอนต้นไม้ทั่วไปครับ
ค่ะ
ดึงขึ้นมาเบาๆ
โอ้ดึงขึ้นมาเบาๆอันนี้ใครสอนป่า
ก็ทำเองครับ
ทำเองเลยเหรอดูพี่เขาแล้วก็ทำเองได้เลยอ้าวไปดู
ครับดูใน
ไปอย่างนั้นเลยนะครับ น้องป่าของเรา ดำนาเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมคะในช่วงพักเบรกทีมงานเราแอบเอาโค้กมาหนึ่งขวดค่ะเพื่อที่จะลองใจน้องๆแต่ละกลุ่มนะคะเพราะว่าเราคิดว่าความร้อนแบบนี้ จะต้องมีคนเผลอกินแน่นอน ไปดูไหมคะว่าเขากินน้ำอะไรน้องไม่กินน้ำโค้กอ่ะพี่เอามาให้นั่น กินไหม น้ำโค้กใส่น้ำแข็งช่วงอากาศร้อนๆกินไหมครับ ทำไมอะครับ
มันจะผิดศีล
มันจะผิดศีลแล้วผิดศีลแล้วมันทำยังไง
อืม ถ้าผิด ถ้าทำผิดศีลก็โดนหักคะแนน
โดนหักคะแนนกลุ่มด้วย ไม่มีใครกินเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแม้แต่น้องคอมมหนึ่งก็ยังยั่วไม่ได้เรามายั่วน้องด้านนี้บ้าง เอาไหมพี่เอามาให้ ทำไมคะ
เบื่อแล้ว
กินเบื่อแล้วข้าว
พอดีหนูรวยเกิน
ทำไมคะ
อะไร เออไม่หิวค่ะ
ไม่หิว
ข้าวเย็นพวกหนูยังไม่อยากกินเลย
ไม่อยากกินเลยเหรอเฮ้ยเขายั่วไม่ได้สองคนเนี้ยไม่ใช่เป้าหมาย อะไรนะอะไรนะม่อน
ครับ
มีน้ำโค้กเนี่ย
ไม่ครับ
ทำไมครับ
มัน ไม่ดีกับกระดูกครับเพราะเด็กตอนเด็กผมกินบ่อยจนกระดูกไม่ดีครับ
ไม่ โอ้เหรอ
ผมก็เลยไม่กินโค้ก
เยี่ยมเยี่ยมยวด
พวกเป๊ปซี่จากนั้นเลยครับ
เยี่ยมยวดเยี่ยมยวด
ครับผม
นายคนดีมากเลยปกติผมก็ไม่กินน้ำอัดลมเลยเหรอ
ใช่ครับ
เออใช่เขาเราเคยไปกินข้าวด้วยกันแล้วเธอก็ไม่กินน้ำอัดลมเนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเรายั่วได้เดี๋ยวมายั่วคนนี้ดูเอาไหมคนเนี้ย ไม่ขนาดน้องตั้งต้นยังไม่กินอ่ะเฮ้ยจะไปยั่ว ไปยั่วเออจะไปหาคนยั่วซะแล้วเฮ้ยฟูจิฟูจิฟูจิอาโก้มีน้ำโค้กให้เอาไหม ฟูจิก็ไปเอา
เด็กดีหนู
ทำไมทำไมไม่กินบอกมา
ชอบกินน้ำเปล่า น้ำเปล่าอร่อย
ทำไมคะ น้ำเปล่าอร่อยเหรอใส่น้ำแข็งจ้า ไม่มีน้ำโค้กให้กินเอาไหม
ไปโลตัสไปซื้ออะไร
มานี่กระซิบก็ได้กระซิบแม่ แม่แม่แม่จะทำเป็นไม่เห็นไป ไปแล้วไปแล้ว
เออเห็นไหมพี่หนูบอกแล้วหนูไม่สั่งหรอกแม่
เออจีจ้า
เอาหนูอุ้ยแม่หนูอยากกินนะแต่หนูกินไม่ได้
ทำไมคะ
นี่นั่งนั่งรถไปนั่งรถไป
ทำไมไม่กินล่ะคะ ฮะ
อ่ะเหรอ
ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บถาดก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เก็บถาดก่อนลูกเก็บถาดมาก่อนเก็บถาดมาก่อนโอ้ไม่มีใครยั่วได้เดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องพิมพ์พิมพ์ อาโกมีน้ำโค้กเอาไหม
ไม่
ทำไมคะ
เดี๋ยวเราเรากินข้าวก่อนค่อยไปเอา
ถ้ากินจุบจิบแล้วจะเป็นยังไง
จะโดนทำโทษ
เขาทำโทษยังไงบ้างคะ
ลุกนั่งสิ
ฮะ
ลุกนั่ง
ลุกนั่งกี่ที
ไม่รู้
รอหักคะแนนด้วยใช่ไหม โอ้ ไม่มีใครกินน้ำโค้กที่เรามาฝากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปกิน
นะคะ เรียกได้ว่าเรามาลองใจนะคะถือมาลองใจปกติเนี่ยถ้าเอามาเนี่ยเขาก็จะตาวาวกันเนาะเราก็จะกิน กินเลยแหละ <laughs> แต่งานเนี้ยเป็นค่ายที่ต้องฝึกจริงๆค่ะ เราเลยไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เหยื่อ <laughs> งานนี้ไม่ได้เหยื่อเลยนะคะ เขาบอกว่าต้องรอกินในมื้ออาหารนะคะอ้าวไปดูการทำนาต่อนะคะ เสร็จสิ้นหนึ่งแปลงแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหนึ่งแปลงนะคะ เรียกได้ว่าตัวเล็กตัวน้อยมาร่วมกันเป็นเจ้าของทุ่งนาแห่งนี้นะคะ เราได้เห็นความเป็นทีมของการทำนาครั้งนี้ เด็กๆได้เรียนรู้การสร้างอาหารที่มีความปลอดภัย เราเพาะกล้าใส่ถาดหลุมค่ะ แก้ปัญหาการหักคอกล้า การเอ่อขึ้นไม่สวยนะคะ ปัญหานี้ถูกแก้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วค่ะ แล้วก็มีการทำนาโยนนาดำนะคะ ไปในระยะหนึ่งละ ดังนั้นเด็กเล็กๆที่เป็นน้องๆเนี่ย ก็สามารถที่จะทำนาได้เช่นกันนะคะ เราอาจฝนอาจจะยังมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าเราก็มีน้ำในบ่อที่จะพอที่จะสูบน้ำได้ค่ะ ไปไหนคะ
ไปหาป้ายชื่อค่ะ
เอาไปไหนอีกล่ะ
ไม่รู้แม่มันอยู่ในถุงกระเป๋าหนูแล้วมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้
เอามันหล่นตรงไหนล่ะ เป็นยังไงคะบรรยากาศการทำนาวันนี้หนูต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วล่ะค่ะอ้าวเล่ามาบรรยากาศเป็นยังไงคะวันนี้
ห่อน
ฮ้อน
แค่นี้แหละบ๊ายบาย
โอเคบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกว่ามันก็ร้อนนะครับ บางครั้งก็มีร่มพอมีเมฆก็รู้สึกว่าทุกคนช่วยงานกันดีครับ
ค่ะ อืม
ทั้งแบบทั้งน้องทั้งพี่แล้วก็รุ่นพี่อย่างเราก็ต้องเป็นตัวอย่างให้น้องนะครับว่า
อืม
น้องตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ ก็ดำได้
เออ
ก็สอนน้องทำครับ อันไหนที่ทำไม่เป็นก็สอน
ค่ะ ค่ะ เอาทำไมหนูไม่ทำแล้วลูก หนูเป็นอะไร มันเป็นอะไรคะ
เจ็บเท้า
มันเจ็บเท้า ทำไมล่ะลูก ทำไมเจ็บเท้าล่ะคะ
คนเท่า
ฮะ
คนเท่าเล็บเท้าหนู
เล็บเท้าหนูเป็นอะไร
คนเท่าเล็บเท้าหนูก็เลยเจ็บ
โคลนเข้าเล็บเท้าหนู มันเลยเจ็บเหรอคะ แล้วคนอื่นเจ็บไหมคะ คนอื่นเจ็บไหมลูก
ไม่รู้
หนูจะทำยังไงทีนี้หนูจะไปนั่งตรงไหนดี หนูจะเล่นหรือว่าจะไปไหน ไหนคนเข้าเท้าหนูหนูอยู่ปอไหนคะ ตั้งต้นไม่ไหวแล้วนะคะกับภารกิจนี้ขอถอนตัวเพราะว่าโคลนเข้าเท้า ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ไหวเลยเหรอ ไปต่อไม่ได้เลยเหรอตั้งต้น ขอขอนั่งเลยใช่ไหมเชิญค่ะคุณไม่สามารถไปต่อได้ <laughs> สีอะไรคะประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าเป็นสี สีแดงนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้มันแดดร้อนมากนะคะทั้งแดดร้อนและก็โคลนประสบ ประสบการณ์อันน้อยนิด ไม่มีน้ำล้างมือหรอกลูกนอกจากน้ำไหลอย่างนั้นจ้ะ นะคะ
น้องๆลงกันทานาเร็ว
อ่า โอเค ตั้งต้นนะคะถอนตัวไปพักสักแป๊บหนึ่ง
ลงมาได้แล้ว
อ้าวใกล้เสร็จหรือยังคะ
อย่าอย่าเห็นอย่าง
อ้าวด้านด้านนี้ด้านนี้ อ้าวจิ๊บอีกรอบหนึ่งซิกับกล้องตัวนี้เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกัน อ้าวไปละ นะคะ นี่คือบรรยากาศที่เห็นกันนะคะที่นาบ้านกอกนะคะเป้ไปไหน
ไปล้างเท้า
ไปล้างเท้าล้างเท้าหรือล้างมือ
ล้างมือล้างเท้าครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไง
สบายครับ
สบายเลยเหรอ โอเค ครับผม นี่คือกล้าข้าวปีนี้อาจจะ เพาะไม่ได้งามมากนักนะคะแต่ว่า ก็พอที่จะปลูกได้อยู่นะคะพี่เทียวไปไหนคะพี่เทียว
ไปดำครับ
ไปดำนะคะ อ้าวมีแมวน้อยมาอยู่หลังข้าพเจ้าหนึ่งตัว <laughs> ตั้งต้น <laughs> เป็นยังไงหนูจะไปนั่งตรงไหนที่มันไม่ร้อน ฮะ หนูจะไปนั่งตรงไหน
เออใช่ไหม
อ้าวไปหาที่นั่งลูก เป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไงวันนี้ร้อนไหม
ร้อนแล้วงุนงิดครับ
ร้อนอยู่
ร้อนแล้วงุนงิด
ร้อนแล้วหงุดหงิด คือยังไงครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าก็นั่งพักให้มันเย็นก่อนนะ น้ำอยู่ตรงนั้นลูก น้ำอยู่ตรงนั้นค่ะ ตรงตรงตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูอ่าไป อืม ไม่นานนะใกล้จะเสร็จแล้วนี่ อ่า ช่วยกันแป๊บเดียวจริงๆนะคะ